สวัสดีค่ะ จากร้านไมล์ยางป้ายแดงนะคะ วันนี้แอดมินไข่มุกจะพามาชมยางขอบ 18 ที่บอกเลยว่าขายดีมากนะคะ ทุกตัวที่เราคัดมานะคะพี่ๆค่ะ บอกเลยว่าจ่ายเงินแล้วคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายแน่นอนนะคะ ใช้ยาวๆแบบว่าแข็งแรงทนทานเราคัดมาให้แล้วนะคะพี่ๆค่ะว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำของประเทศเท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะเป็น Fortuner ก็จะเลือกเป็น Bridgestone นะคะพี่ๆค่ะราคาโปร4เส้นอยู่ที่ 22,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะเลือกเป็นมิชลินนะคะ Latitude Tour นะคะพี่ๆค่ะตัวนี้ก็บอกเลยว่าขายดีมากนะคะ เรื่องความนุ่มเงียบเนี่ยยกให้เขาเลยนะคะ แต่ถ้าชอบนะคะ ความแข็งแรงทนทานที่แบบมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะพี่ๆค่ะเลือกเป็น Bridgestone เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะนุ่มเงียบบอกเลยว่า ชื่อเสียงเขาเลื่องลืออยู่แล้วนะคะ เรื่องความนุ่มเงียบ แต่ส่วน Bridgestone เนี่ย ก็พูดไม่ได้เหมือนกันว่าเขาใช้แบบแข็งแรงทนทานจริง ๆนะคะ ตัวเนี้ย ลูกค้าใช้อยู่ก็กลับมาซื้อซ้ำนะคะ เป็น10 10 ปีก็คือไม่มีเปลี่ยนใจเลยนะคะ ใช้ตั้งแต่ออกรถมาวันนี้ก็จะใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะสองตัวนี้ราคาเท่ากันพี่ๆค่ะ 22,000 บาท รับประกันเลยว่าจ่ายแล้วคุ้มแน่นอนนะคะ เลือกไม่ถูกเลยตัวเนี้ย <laughs> ลูกค้ามาที่ร้านแต่ละคนคือเลือกไม่ถูกเลยจริง ๆนะคะ ใช้ดีทั้งคู่นะคะ แต่บอกเลยว่าอ่ะใครชอบสไตล์ไหนนะคะ ระหว่างแข็งแรงทนทานนะคะกลับนุ่มเงียบนะคะ ลองเลือกกันดูนะคะ สนใจโทรได้เลย 0971986900 นะคะ มาที่ร้านไมล์ยางป้ายแดงลำลูกกาคลอง 6 นะคะ พี่ๆ search GPS มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ แอดมินไข่มุกอยู่ประจำการร้านทุกวันเลยค่ะ ยินดีให้บริการทุกคนเลยนะคะ